What have you done?
It just keeps getting better.
พอฝั่งโลกต่างออกไปทัวร์นี้ก็กดสเวนมากกว่าแม็กนัทอีก <laughs> เป็นทัวร์ของสเวน
I know I can trust you guys.
แล้วไงมันอูวีวูวีวูวีวู bounty rune ไปสามจุดเลยเนี่ย ทางด้านโดของโฟซูเมอร์ ในบนที่เจ็บนะเอชเบนแต่ทางด้านมังกี้ฟอยเวอร์น่าจะตายก่อนครับ เจอดูสแตทมาเยอะ แล้วโอเชียนบวกนานไม่ได้เนี่ยอุ้ยเฟดโบกำลังจะได้ผมลุดโดนแต่ damage นิดหนึ่งนิดหนึ่งหรือเปล่าไม่นิดหนึ่งแล้ว double kill เอชเบนเลยฮะ ว้าวดาร์คแพนเปิดมาเอชเบน การเก็บเงินไปก่อนมังกี้ฟอยเอาเจอฟอสบาร์แองเคิลสแมัก็ปัดใส่สลาเหมือนกันไททันเตอร์ ดานี้โดนตีไปเอาแล้วก็โอ้ เฟรมการเผา
Dire's top tower has some Radiant
ตาย solo kill ครับทางด้านกึนหน้า
Best effort.
กึนหน้าเทพแห่งเอมเบอร์สปิริต เซตที่วางไว้ตรงนี้คือครีมไม่เกิดทำไมฮะไบโอก็จัดการกึนหน้าแต่เป็นกึนหน้าฆ่าตัวตายมั้งฮะฆ่าตัวตายทาวเวอร์กลับบ้านด่วนเลยฮะ ตีใส่นั่นเอชเบน เข้า rune ไว้แล้วก็ฟอสชิลครับเครื่องไปถอยฮะบอลที่ rune สองจุด ล่างนี้ก็คริสตันว่าเปิดครับถอยฮัสกี้ ฮัสกี้เจอยิงเกาะอีกพลาไนปาดหน้าไปฮะเคสู้จัดการฮัสกี้ไปได้ครับ ไล่ตีต่อที่แซมมี่บอย แซมมี่บอยวางสปาร์คเรดลงไปแล้วก็ถอยฮะ ยิงเข้าไว้ครับ ทางด้านของเคสู้ครับผม เจอครับจับล็อกบอลไปไว้เรียบร้อยเคสู้ตายครับ ด้านบนนี้ก็บวกกันไม่หยุดยั้งการลงใส่เข้าไปฮะเฟดโบชีดอัดย้ำต่อโอเชียนใส่ด้านของเอชเอ็นเอชเอ็นก็ถอยออกครับ เอาทาวเวอร์ไปได้ เลนบนอาเคนลูนี่น่าจะเก็บไปแล้วหรอ น่า active ไปแล้ว สกอร์นี้ก็ผมเป็นสามต่อสี่ฮะ โฟซูเมอร์ ดักไฮกราผมสลากตีเข้าไปที่โอเชียนรูบิกยกออก ตีกองไล่กันต่อเอชเอ็นเปิดนั้นดาร์แผ่นไปครับจับช่วงย้ำต่ออีกทีครับใส่ด้านโอเชียนโอเชียนตายครับ เรมแนนเปิดเข้ามาครับขึ้นหน้า ดาร์กแผ่นเปิดไปผมด้านโอเอชเอ็นทอยครับฟอนบลานไปทีเริ่มแนนกระแทกเข้าย้ำต่อที่ด้านโอเอชเอ็น โดนตีย้ำต่อใส่เอชเอ็นไปครับทางด้านไบโอก็เปิดครับผมรีสแนนซ์พาวส์ โดนจ้วงไปครับ วางด้านโดนสปาร์คเวทลงย้ำต่อครับ โดดไว้ครับจ้วงเอชเอ็นครับใส่หนักที่แซมมี่บอยเอาตัว บอลมันครับได้ตังมาหนึ่งร้อยหกสิบโกฮะโกบาวตี้ ฮัสกี้ผมได้แมกเนติกฟิลเคลือบไว้ครับเชนฟอร์สอัดเต็มหลังเลยแล้วเชนฟอร์สชิงใส่ไม่ได้น้ำต่อเปิดซุปเปอร์ว่าไล่ครับใส่ด้านโอเชียน โอเชียนถอยออกได้หรือเปล่าเจอสเกตสงคราม ระเบิดใส่บริเฟนโมชิไปก่อนตายขึ้นหน้าโผล่มาผมไล่ฆ่าเคยเหมือนกันครับ เอ ยู ไอ ก็ตายฮะทางด้านตัวของฝั่งเคซูครับเดินเข้าไปหรือเปล่าอีเทอร์โดนไปที่นั่นคือหน้าผมราเวทเหยียบมามังกี้ฟอยเวอร์ตีเข้าไปที่เฟลเลตบอยกับเคซูตายสกอร์เป็นห้าต่อเจ็ดครับ โฟซูเมอร์กับด้านของเครซี่ แล้วตอนนี้ครับสลากจ้วงใส่ด้วยแซมมี่บอย แซมมี่บอยถอยลงโลกาวขึ้นมาไฮกาวย้ำต่อเปิดดาร์กแผ่นไปแล้วก็ชาโนแดนทางด้านแซมมี่บอยบอกเซมพรีสดับเบิลมาย้ำต่อแล้วก็เรียบร้อยครับแซมมี่บอยจัดการเอชเอ็นได้เจอดับเบิลสปาร์คเรลงไปเก่าๆก็เลยทีเดียว สกอร์หกเจ็ด เงินนำอยู่หนึ่งเคผมโฟซูเมอร์ฮะ ทางด้านโนของเครซี่ก็ ตายไปสามแล้วครับ โฟซูเมอร์เสีย support ไปสองตัวนะ โอเคซี่นี่เสียทั้งเฟลิปบอยแล้วก็สลาร์กนะฮะบอลไปถึงจับล็อกไว้ครับที่ทางด้านโนของฝั่งวอลสตรีทครับ จับยกเลเล็กลิซิสมาแล้วก็ลิสแนทพาวส์ครับผม ไม่รอดครับไปอ่ะ มีกองไล่มาด้านบนนี้ครับซินิเตอร์ดึงไว้ใส่แซมมี่บอยครับ แซมมี่บอยวางไม่ในติกฟิลครับยืนสู้ย้ำต่อจะเข้าไปเหยียบได้เปล่าเอชเอ็น ออกไปเหยียบแล้วดาร์กแพดเปิดเข้าไปครับเก็บแซมมี่บอยมาได้ครับเอชเอ็น ฟอร์ดบลาร์ผม เหนือที่ด้านมังกี้ฟอยเวอร์ไว้ฮะ ลูนีลูชั่นนะ ตีกองไล่ต่อหรือเปล่าไอ้ทางฝั่งเอชเอ็นอ้อมหอนี่ออกไปครับลาเวทเหยียบมาย้ำต่ออีกที ทางด้านโนของฝั่งนี้ครับเปิดไปฮะฟินิกซ์ซัน ตีไข่ช่วยกันได้หรือเปล่าไอ้ไข่จะแตกไข่แตกไปแล้วผมแต่เรื่องของเคสู้ยังเหลาไว้อยู่ครับโคโนอีกเจ็ดวิจะได้ผมต้องไล่ตามย้ำต่อแต่เหมือนทางด้านโฟร์ซูเมอร์ก็ค้ำยันไว้อยู่เหมือนกันนะไหวหรือเปล่าเบเบ้โดดมาครับโอเชียน แล้วก็แรมนั้นกระแทกก็ยังมีเรื่องเคซูครับเคซูไม่รอดนะคิวลิสปีนั่นคือหน้าครับ เอชเอ็นถอยได้เปล่าเจอวอร์ซองไว้อยู่ครับทางด้านโอเอชเอ็น ไปแล้วยาวๆส่วนลิชก็วับกลับไม่ได้ผมมีวอร์ดของตัวเองอยู่ไฮกราวนะตรงนี้ฮะ แต่เดินบนย้ำต่อมังกี้ฟอยว่า
Dire's top tower is under
ไปครับผมทางด้านโนของฟอชิล เอชเอ็นวับลงมา
Dire's top tower has fallen.
ด้านโอเชียนผมโยกถอยออกไปซิลิเชนจึงจับล็อกไว้ขึ้นหน้า แรมแนนกระชากผ่านไปผมด้านของมูนมีเดอร์ตายครับ ฝั่งนี้ครับ เปิดยับต่อรัวๆ วอชิลแอสตอเซเปิดเข้าไปอ่ะ แล้วก็จ้วงย้ำยาบอมทางฝั่งตัวของเอมเบอร์สมิธตายครับขึ้นหน้าครับด้านตัวของเอชเอครับเปิดชาโดแดนไปฮะพยายามจะหลบหนีไปกระโดดถอยออกได้เปล่าเอ ยู ไอตายผมเจอเซมี่บอยยิงครับ เอซูมีโครโนครับผมจะสู้เลยนะปะเอชเอ็นครับผมแล้วยังไงต่อโคโนจับข้อไปได้ผมอีเทอร์ดึงไว้ไม่โดนครับเอชเอ็นพยายามรีเลือดก่อนครับฝั่งด้านเฟเลตบอยก็ damage ไม่มีครับตีใครไม่เข้าเลยครับทางด้านโนของไมเดนผมโดนแอสซัลเซปาดไปตายผมฮันจี้แต่ทางฝั่งไบเอก็ตายครับผมฆ่าได้แค่เพียงไบเดนเท่านั้นเคซูถอยผมกับนั้นเอชเอ็นก็ถอยครับ สกอร์ครับสิบสองต่อสิบเอ็ดครับเงินนำอยู่ สามเค ทางฝั่งตัวโฟร์ซูเมอร์ เสียไปสามต่อแล้วบอยสเปดฟินิกแล้วก็ลิชครับผมเกรซี่ โฟร์ซูเมอร์เสียได้ของเอมเบอร์ผมแล้วก็ไบเดนนั่นเอง แรมแนนครับผมไล่ไปไซเลนย้ำมาต่อครับทางด้านโลของเบลเลตวอยโดดได้หรือเปล่าโดดไม่ได้ผมเจอเชนคอมโบต่อเนื่องครับ แตกพ่ายไปครับ
For the dead.
อันนี้ออมม้ามังกี้ฟอยเวอร์ ฟอร์ชิลเปิดไว้แล้วถอยครับ เอ ไอ ดันขึ้นบนมาโอเชียนครับ
Radiant's getting friendly with Dire's bottom
นี่ตามไล่มาไซเลนยับไปฮะ
tower is under
โดดทันหรือเปล่าเอ้าเจอดึงครับผมเมื่อกี้อีเทอร์ครับเรียบร้อยไปครับ สกอร์เป็น สิบสามต่อสิบสอง ครับ
Look at Dire's bottom tower, Jax.
เปิดเบสิกฟิลมาย้ำต่อครับ ทางด้านนี้ครับผม ไล่เปิดไข่มาเคาะรัวๆครับไข่แตกไหมฮะ มีเดอร์วายไงครับผม แตกพ่ายไปแล้วไหลต่อยิงด้านโอไบโอไบโอตายผมเคสู้ครับ ไปด้านฮัสกี้ไปแล้วก็ถอย ก๊อปปี้สกิลไปเป็นไทม์เดเรชั่นครับส่วนด้านเอชเอ็นก็ถอยไปนู่นแล้วฮะ ฝั่งด้าน เอ ยู ไอ แพ็กอยู่ก็เคสู้ครับไอเทมเพิ่มเติมขึ้นมาก็เป็นด้านดิสคอร์ดครับ เอ ยู ไอ ด้านนี้อ้อมก็โอเชียน ไซเลนไปก่อนแล้วซิลิงเชนล็อกมาเน้นๆครับผมรอจับยกไปเทเลกันซิแต่ว่าเจอโคโนสเปียครับ ทางด้านนี้เชนบอสใส่โคโนสเปียแต่แรเวนมาขั้นไว้ก่อนครับแยกล่างเปิดไฟครับผมด้วยตัวของด้านอิลูชันครับแล้วตอนนี้ครับเปิดไข่มาต่อฟิสิกฟิลก็ครับยันไม่เหมือนกันเคยสนว่าหนึ่งไว้หนึ่งในหนึ่งแรมนั้นก็มาตีไข่แตกไปได้แล้วโดดตียับต่อขึ้นหน้าเปิดชาโดแดนสู้ครับเอชเอ็นแต่จะยืนไหวหรือเปล่าแซมมี่บอยยิงยับอยู่ครับผมไบโอก็มาไข่หนักไข่ไม่ไหวผมเจอนั่นอาร์วันได้ยิงตายเมกาคิวนั่นแซมมี่บอยขึ้นหน้าครับไม่รอครับเปิดซิลิงเชนไว้เปิดดาร์กแพนถอยการเจอเฟดบอลฉีดสะดุ้งเลยฮะทริปเปิลคิวนั่นคือหน้าทีมไว้ครับเครซี่ โดยนั่นโฟซูเมอร์จัดการครับเข้าตีโลชาต่อเลยครับทางด้านโอของฝั่งทีมโฟซูเมอร์ครับ โกเชสมาตอนนี้ สองพันห้าร้อย ลิสแนนพาวส์ไปครับผมแล้วก็ตอนนี้ แอสตอลเซเข้าไปเจอสกิลฟลักซ์ โดนตีไปหนึ่งทีกันหน้าไล่ตามนั้นต่อที่ไปเอาโดนไซเลนไปจับยกเทเลเรียบร้อยครับ แตกพ่ายว่ามีลงมาล่างกันแซมมี่บอย ไล่ไปหาด้านหน่วยเอชเอ็น ด้านล่างนี้ก็ดันไปต่อเนี่ยครับเอชเอ็น ฝั่งวันนี้ตีเท้าเอินไปขึ้นหน้าครับ
Top tower is in radiant shape problem.
ไล่มาเรื่อยๆซันเรปาดเข้าไปครับ
Farewell, Dire's
ฝั่งนี้ก็ผมเปิดมาทำเดเลชั่นครับ
Tower is under
ลาเวทหยุดกันไปครับผมทางด้านตัวของมูนบีเดอร์เรียบร้อยแตกพ่ายกระโดดตียิบต่อครับ เอ ยู เอ ตายผมมีบายแบ็กกลับมาครับท่านนั้น เอ ยู ไอ
Tower is about to fall. Dire's top barracks are
อ๋อด้านตัวของบาแรกกันไว้ครับ ดีสแลนเพา ย้ำต่อเนื่องตีตีก็ไปยิงคอยย้ำต่อใส่คนขึ้นไปครับ ฝั่งด้านโดบายเอาถอย เมื่อมา
Dire's top barracks are under attack.
ตัวของบาแรกครับ บาแรกแตกพ่าย
Dire's top barracks has fallen.
วาร์ปอินลงมาโอเชียน เก็บรีเจเนเรชั่นหรือเปล่า เปิดไปครับผมทางฝั่งตัวของวอยซิครับใส่โคนขึ้นตัดไว้ฮะเพนซิกเปียเปิดมาครับผมตีก็ยัดกันไปนั่นของไบเอลตายครับเมกาคิวนั่นคือหน้าฮะอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าได้ เปิดเข้าไปย้ำต่อจับยกมาเทเลกันดิซิด้านหลังนี้ก็ตัดนั้นฮัสกี้ไปได้ครับ เคซูผมเจอกัสแล้วก็ฟลักซ์กันไว้โคโนเลยกันบอกแล้วก็ปี้ครับโคโนมาอย่างรวดเร็วครับโคโนตัดแนวหลังต่อครับโอ้โหโอเชียนมาแบบนิ่งๆผมเคซูไม่มี damage ครับก็แตกไปไปลากเชนฟอนออกแต่เชนฟอนได้กลับคืนเปิด บี เค บี ส่วนครับแซมมี่บอยยิงใส่นั่นเคซูเคซูว่าไงครับจะโดดได้แล้วเคซูเจอดับเบิลสปาร์คเรนไปคืนสโนว่าย้ำต่ออีกที ดังด้านนี้ก็ไล่หมอตีใส่บาเยลไปฮะส่วนเคซูวาร์ปทันไหม วาร์ปไม่ได้หมอเจอฟอนไปจับล็อกขาผมเรียบร้อยครับ Unstoppable ของนั่นแซมมี่บอย
Dire's bottom tower is under attack.
ยี่สิบหกต่อสิบสี่ครับ Balance in all things และ จี จี แล้วครับ มันเกินจะรับไหวครับผม โฟซูเมอร์ victory ครับ ยี่สิบหกต่อสิบสี่ครับสามสิบนาทีเป๊ะเลยฮะคือ เจอบทถมก็มาแล้ว เอล อี ขวางกั้นจากนั้นโฟซูเมอร์นี่ไปหมดเลยครับทางด้านโนของ ฝั่งทีมเครซี่ครับ The Gone Crazy แน่นอนนะครับ ขอบคุณนักครินทร์ครับผมยันเช้าเลยไหมครับห้าสี่ห้าดาวยันเช้าครับผม ส่งดาวไม่แจ้งเตือนไงก็ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวแก้ในคลิปหน้าก็ คือคุณหน้านี่ออกของแบบ มา silence ฝั่งทางด้านไบโอก็ silence แต่หนีไป ออกทางด้านแมนต้าผมเอาไว้ไคหนักต่อเนี่ยครับ ส่วนอาวาเดนก็ยิงฟรีแล้วครับ เพราะกว่าฝั่งตรงข้ามนี่จะได้ บี เค บี นี่ซึ่ง สลากเพิ่งได้ บี เค บี ฮะนาทีเกือบ สามสิบ เพราะต้องอดทนเจอกับนั่นราเวทครับ ไหนจะ ลูบิกเนี่ยรอรอก๊อปปี้โคโนสเฟียร์ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่ค่อยก๊อปนะ มาก๊อปในช่วงหลังเพราะว่าน่าจะ Impact กว่าครับผมก๊อปเข้าไปก็ขั้นไว้ Disable ไว้เรียบร้อยครับ จี จี เลยทีเดียว Power หนักหน่วงมากครับ ส่วน Laning Phase ผมว่าให้ตรงกลางนี้ก็ถือว่าดีครับ แม้ว่าจะมีการฆ่ากันเกิดขึ้นก็ตามแต่ฮะ เงินยังพอๆกันอยู่ครับ เหมือนประมาณว่าเอมเบอร์ฆ่าได้แล้วก็ฆ่าตัวตายกลับก็เลยทำให้ วอลสเวเนี่ยยังพอมีตังค์มีโบนัสโกครับ แต่ที่หนักสุดคือไทเตอร์น่าจะรวยด้วยครับในเกมนี้ ก็เลยแทงได้ครับ เปิดได้นะฮะ เข้าชนเข้าไคเข้าเปิดทางด้านตัวของราเวทได้สบายครับ เล่นสบายฮะ ฝั่งโฟซูเมอร์ อาร์วาเดนยิงเนียนๆไปเนาะนะครับ ฟินิกนี่ไม่รู้จะวางไข่ตรงไหนฮะ มัน combo กันยากซะเหลือเกิน ไข่แตกอย่างไว โอเคนะครับผม ก็กลายเป็นว่าเคซี่ครับ ต้องหวังพึ่ง item เยอะนะครับ แล้วก็ late พอสมควรนะครับ ซึ่งต้นเกม laning phase ก็ไม่ได้กดเงินทางด้านโฟซูเมอร์ขาดนะครับก็เป็นอย่างที่เห็นครับโฟซูเมอร์ชนะไป เดี๋ยวรอดูกันในเกม สอง นะจ๊ะ